สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเป็น game day นะครับ ระหว่าง Los Angeles Lakers เจอกับ minnesotatimberwolves นะ เป็นเหลือแค่ 4-5 เกมสุดท้ายก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มัน <laughs> ตั้งใจมาดูครั้งแรกนะ แล้วก็ในใจอะคิดอยู่แล้วแหละว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือ มันอาจจะมีเหตุการณ์แบบ 2 วันติด แล้วก็เรบอนอาจจะไม่สามารถลงเล่นอะไรเงี้ย ซึ่งรายชื่อออกมาแล้วว่าเรบอนน่าจะไม่ได้เล่นนะ วันนี้ถ้าไม่ได้คาดเคลื่อนอะไรกว่านี้นะ เมื่อวานเนี่ยถล่มคลีฟแลนด์คาวาเลียไปแล้วทั้งเรบอนทั้ง AD แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นก็ โอเค เดี๋ยวไปดูกันแล้ววันนี้โอกาสแพ้สูงมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูกัน เพราะว่า Timberwolves เนี่ยก็ทำอันดับขึ้นบนๆอยู่ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ Crypto Arena มากๆนะครับครับ เราเดินทางนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศว่ารอบสนามเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไป นี่ก็ มาก่อนเกมค่อนข้างจะสักพักนะครับ มาก่อนเกมชั่วโมงกว่าๆเพราะว่ากะว่ามาดูซ้อมมาดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ มีอะไรน่าสนใจอันนี้ก็เป็นเหมือน ร้านขายของที่ระลึกนะครับ โอ้เพียบอยู่เลย โอ้ เป็นคลับอยู่ขวามือนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Crypto Arena อ๋อ ประชากรหลากหลายมาเป็นจำนวนมาก พอเข้ามานะครับ จะเจอรูปปั้นคารีมก่อน คารีมอับดุลจาบา จะอยู่ใกล้ๆกับ เมจิกจอห์นสันนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปทางขวามือนะครับ ถึงจะเป็น โคบี้ไบรอันนะครับ ก็ จาบาเนี่ยความนิยมลดลงไปเยอะละ เมจิกก็ประมาณนึง รูปปั้นโคบี้นี่ยังเป็นที่สนใจของคนจำนวนมากอยู่นะครับ เราอยู่ใน ที่ที่เราแบบ คนที่อยากเจอมากที่สุดนะครับโคบี้ไบรอันนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูซิว่าไอ้ที่เขาดราม่ากันน่ะมัน พอมาเจอตัวจริงมันดีขนาดไหนนะป่ะ Legend ดีจัดเลยน้องๆ ก็ ตรงนี้เป็นตัว box score นะครับ ทั้งที่คาเดรอนหรือว่าตัวที่สะกดผิดเนี่ยก็ยังมี สะกดผิดเหมือนเดิมยังแก้ไม่ได้นะ ชอบตรงนี้ มีลายเซ็นโคบี้อยู่นะครับ นี่เป็น โอ้โหคิวเยอะมากๆ ที่สุดแล้ว นี่ก็เป็นจอร์ลี่เวสต์นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจเท่าไหร่ เป็นตำนานของทีมนะครับ แล้วก็คนสุดท้าย ชาคิล โอนิล อยู่มุมนี้เลยถ่ายยากนิดนึงนะครับสำหรับชาคิล โอนิลแต่เท่เหลือเกิน
The Minnesota Timberwolves.
ดูความคูลครับน้องๆ โอ้
And the home team, your Los Angeles Lakers.
เนี่ยดีจัดเลยอะ
And now celebrating their 64th year in Southern California, 76th year in the NBA, the franchise with 17 NBA titles. The home team, your Los Angeles Lakers. The point guard number 1, 6'4", 9 years from Ohio State, D'Angelo Russell. The guard number 26, 6'5", 10 campaign from Colorado, Spencer Dinwiddie. At center number 3, 6'10", 12 campaign from Kentucky, Anthony Davis. At point forward number 28, 6'8", fifth year from Gonzaga, Rui Hachimura.
The other forward is number 15, 6'5", Serge Tantang from Oklahoma, Austin Reaves. The head coach is Darvin Ham.
โอ้
Fouls on number 5, Cam Reddish, first personal, first in the last 2 minutes. Nickeil Alexander-Walker, 2 shots.
เดดีมาดี ค่ะนี่ถึงวันนี้ต้องเป็นออสตินลิสเท่านั้นนะเนี่ย ไปดิทอเรนสปินมั่นใจเด็ดเจอทีมเก่าอ้าว แม่ชุด2ไม่ทำงานเลยอ่ะ คายเดอร์สันโดนไหมโดนทอเรนสปินตบติดปั้นไม่ได้หนู ไป ทอเรนสปินเอ้ยกำลังมาว่ะทอเรนสปินโอ้โห เจสันเฮครับน้องๆ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ไม่มีเลบอนอ่ะ ยังพอสู้ได้อยู่ ออสตินลิฟเดอะแบกออสตินลิฟ44 เท่านะตอนนี้ วันนี้ lakers ได้เดอะขึ้นขึ้นลงลงสเปนเซอร์ดินวิดี้คอยแบกไว้โอ้โห แอนเดอร์สันนะ
Kyle Anderson.
คือเอ็ดเวิร์ดเนี่ยร่างกายเวอร์จัดเลยอะ แล้วดูดีโลนะดูในทีวีนี้อย่างช้าเลยแต่ว่าดู step ที่เล่นนี้ไม่ช้าเลย แล้วจัสสันเฮก็ตัวใหญ่มาก เป็น เกมที่ไม่มีเลบอนด้วยนะแล้วก็เป็นเกมที่ วูฟเขาเน้นน่ะแล้วก็ ผิดพลาดไม่ได้เลย lakers ผิดพลาดเปลี่ยนตัวพลาด ใช้ตัวผู้เล่นพลาดก็โดนตลอด จบครึ่งแรกเนี่ยโดนนำ10 กว่าแต้มก็เดี๋ยวมาดูว่าครึ่งหลังเนี่ย ดาวินแฮมเขาจะทำยังไงต่อนะแต่ว่าบรรยากาศในสนามดีมากๆเลยแม้ว่าจะนั่งตั๋วแบบบนสุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังเห็นคอร์ดชัดดูสนามชัด มี feeling หนึ่งคือ ดูรูดี้โกแบร์อยู่ที่บ้านนะดูไม่ค่อยเก่งแต่พอดูที่สนามอะรูปร่างไซส์มันโหดมาก เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะเห็นอะไรต่อในเกมนี้นะ นี่ครับทางออกนอกสนามนะครับก็จะเป็นของกินนะครับ มี snack เดี๋ยวนี้เราจะมี shop ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น shop เล็กๆนะ ก็จะมีพวกเสื้อโคบี้เสื้ออะไรอย่างนี้เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบพวก souvenir เล็กๆออสตินลีฟเลบอน วันนี้ตุ๊กตาเลบอนโดนผมแน่หนึ่งตัว ธงออสตินลีฟนี้ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า เสื้อก็จะแพงนะครับ เสื้อแนะนำให้ซื้อดีลกนะ ราคาจะถูกกว่านะ แล้วก็ที่เหลือก็อันนี้มันเป็น shop เล็กอยู่เพราะว่ามันจะเป็นในสนามนะ นี่เสื้อตัวที่ love อาจจะโดนผมนะ เสื้อออสตินลีฟเนี่ย ที่เหลือก็ เป็นเสื้อหนาวเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดนี้สแลมเมอร์ลดอยู่ 880 นะ ถ้าคุณมาอเมริกาเนี่ย คุณจะซื้ออยู่ที่ราคาเดี๋ยว อันนี้ผลิตที่เวียดนาม อันนี้ถ้าซื้อที่นี่ราคาจะอยู่ที่ ไม่รู้ราคา ดูราคาไม่ออกไม่มีราคาจริงๆ อันนี้อยู่ที่ 40 เหรียญก็ประมาณ 1,200 1,300อะไรเงี้ย ซื้อไทย 880 นะครับ ตอนนี้ <laughs> อะไรที่ซื้อไทยได้ก็ซื้อนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกหมวกลูกบอลวิลสันที่ผมเคยโฆษณาไป ก็อยู่ที่นี่นะจ๊ะ ลูกบอลวิลสัน แล้วก็หมวกต่างๆ ก็จะมีพวก souvenir ละที่บ้านเราไม่มีแน่ๆ แล้วมีที่นี่ แต่ว่าถ้าพวกเสื้อผ้าพวกลูกบาสเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยว จบเกมเดี๋ยวพาไปดูโซนล่างว่าโซนล่างเนี่ยเขาจะเห็นอะไรบ้างปะต่อ ก็ถือว่าคึกคักแล้วก็การจัดการดีรวมๆนี้ดีเลยนะครับ ห้องน้ำการจัดการนี้คือดีมากๆ แล้วก็ถ้าคุณจะอยู่ในสนามเนี่ยไม่ว่าคุณจะเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรเนี่ยก็โอ้โหตอนนี้ไป 20 แต้มละหนักจริงๆสำหรับเลเกอร์ลุยฮาชิมุระยิงตีตื้นมาเหลือ 17 เดี๋ยวจะดูว่าจะรอดไหมนะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าจบเกมเป็นไง โอ้ท้อแท้ เอ็ดเวิร์ดมันโคตรโหดเลยอ่ะ ไปยูโร
Kyle Anderson. That's the end of three periods.
102 92
Minnesota 102, Lakers 92.
รอดยากคนนี้ ปั่นยังวะ ไปเดี๋ยวลุยไปลุย spin move Step back ว้าว
Fouls number 50.
เดี๋ยวดูคนเขาโหแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดทั้งสนามนะ
Anthony Edwards, 2 shots.
โอ้ ว้าว แม่งโคตรเก่งเลยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอ่ะ
Cam Reddish,
คือดูที่บ้านเนี้ยเก่ง นะแต่ว่าพอดูที่สนามแม่ง
Austin Reaves, both of the Laker lineup.
อีกเลเวลหนึ่งเลยอ่ะวิธีเล่นของเขาอ่ะ ผมว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของลีกได้นะพอหมดยุคพวกเลบรอนอะไรเงี้ย เรียบร้อยครับ19คะแนน5นาที37วิก็
Timberwolves.
แฟนๆก็กลับบ้านนะครับ รถจะได้ไม่ติดนะครับตอนนี้ แฟนบาสจำนวนมากนะครับทยอยออกนอกสนามเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านครับยอมครับ เรากลับไม่ได้ครับเรามาไกลครับ
D'Angelo Russell.
เราเชียร์ ส่วนเราก็ยังต้องเชียร์ต่อไปนะอุตส่าห์ไล่มาจนถึงละแต่ว่า ไล่ไม่ทันอ่ะตามสภาพ มาดูลูกนี้ ลุยอาชิบุระ ลุย เยี่ยมจังสันเฮอ๋อ ออกก่อนแล้ว สนามโล่งแล้วนะครับข้างล่างนี่คือคนกลับบ้านหมดแล้วนะครับ กลับไม่ได้ครับมาไกลครับ
Timeout, Minnesota.
นี่โซนนี้ก็มีคนกลับบ้านอยู่เรื่อยๆครับ เร็วมากๆนะครับสนามเกมจบประมาณ5นาที10นาทีนะครับการ์ดหรือว่าคนที่นี่เขาก็จัดการเคลียร์คนออกนะครับ10นาทีนี้ก็คือสนามนี้คนดูหมดเรียบร้อยแล้วถือว่าโคตรโปรเลยแล้วก็ช็อปเนี่ยก็คือกะว่าจบเกมจะมาสอยของที่ระลึกนะ เหมือนพวกแมนยูอะไรเงี้ยเปิดตลอดก็ไม่ใช่นี่ก็คือจบเกมก็ปิดแล้ว ก็แยกย้ายกลับบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ประสบการณ์ครั้งแรกเดี๋ยวยังมีอีกเกมหนึ่งที่จะต้องมาดูต่อจะได้รู้ว่าครั้งหน้าจะต้องเตรียมตัวยังไงนะ นี่นะครับ บรรยากาศหลังเกมนะครับแฟนบาสกลับบ้านอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมี รถเข็นขายฮอทดอก ซึ่งฮอทดอกเนี่ยราคาประมาณ4เหรียญ4เหรียญก็35 70 70 280 280ก็ตีเป็น280นะฮอทดอกไส้กรอกหนึ่งแท่งนะก็กลับบ้านเราไปกินตี๋น้อยเนี่ยมื้อหนึ่งเลยสบายๆนี่เราต้องไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะอันนี้เป็นโซน VIP นะครับนี่เป็นร้านข้างถนนนะครับ เป็นเสื้อโคบี้นะครับ
Yeah, that's it. That's it.
เสื้อโคบี้นะครับเป็นโคบี้ได้แชมป์แล้วก็เอามาปริ้นนะครับแต่ว่าปริ้นก็คุณภาพไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับอย่าเลิกแล้วก็ยังคนยังดูโคบี้อย่างเหนียวแน่นนะเป็นรูปปั้นที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเท่าไหร่ถูกกว่าเหรอนี่ไทยแลนด์ด้วยนะตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะแต่ตัวนี้สวยอ่ะ
ไม่เคยเห็นหมดปะอันนี้เคยเห็น
อันนี้เคยเห็นแต่ที่บ้านไม่มีคือถ้าเรามาโดนของปลอมที่ทำไงวะ
สวยดูไม่ออก
ดูไม่ออกแต่งานมันแปลกๆว่ะแปลกอะแปลกจริงคือเรามีบ้านที่บ้านแต่ว่ามันไม่รู้อ่ะผ้ามันดูแบบมันต้องแข็งกว่านี้หน่อยอ่ะผ้านี้เหรอจับมาเยอะไม่รู้อ่ะไม่อยากเสี่ยงอ่ะแต่สีเนี้ยคือไม่ใช่อ่ะสีเนี้ยคือปลอมแน่ๆคืออันเนี้ยแม่งปลอมแท้ๆอ่ะแต่อันเนี้ยไม่รู้อ่ะ How much?
30. $30.
This shirt how much?
80.
Eight
80, yes.
80.
Touch it. You see? Original. I don't sell the fake stuff.
อ๋อ
Scan it with your phone. It tells you.
อ่า
เขาบอก original นะเว้ย
นั่นน่ะเด็8188 2683 24
เขาบอกเท่าไหร่80เหรอ
เออ
80 8
80 80แต่อันเนี้ยแม่งไม่ใช่แน่ไอ้สีแดงน้ำเงินเนี่ย คือพอมีตัวหนึ่งปลอมแล้วแม่งไม่รู้ไง
2,900
ใช่มัน3,000ไง เนี่ยแม่งอย่างสวยเลย
Thank you, my friend. I will text you if you find it.
No problem. No problem.
Please let me know.
Yeah.
Thank you.
Take a photo. Take a photo.
Of it?
So you tell me.
ไม่ได้อยากซื้อพวกนี้ นี่ครับหน้าสนามนะครับก็จะมี เสื้อนะครับจำนวนมาก ไม่รู้ว่าเกรดไหน จำนวนมากๆแต่นั้นนี้ดูเหมือนแท้ จบเกมในช็อปปิดนะครับแต่ว่านอกสนามยังมี ของขายบรรยากาศยังคึกคักเป็นสัดส่วนนะครับ มิเชลเน่
George, it's $60, $60. Pick any one you like.
ครั้งแรกนะครับกับประสบการณ์การดูบาสที่คริปโตอารีนานะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่ ไม่สมหวังทางผลการแข่งขันและตัวผู้เล่นนะครับ เลบอนไม่ได้ลงเดวิดเล่นได้แป๊บเดียวก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ ทิมเบอร์วูฟเล่นได้ดีมากแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมเป็น2 ชั่วโมงครึ่งที่เร็วมากๆนี่ก็คือภาพรวมของสนามนะครับเดี๋ยวเก็บมาฝากในนัดอื่นต่อวันนี้ไปละบ๊ายบาย